สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับพามารีวิวรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมนั่นก็คือ Honda CBR 500R นะครับปี 2021 นะครับผมรถคันนี้เขาบอกว่าใหม่แล้วก็กริปสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเรามาดูของแต่งนะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับผมชิวหน้าตลอดนะครับสวยกันเลยทีเดียวนะฮะวัยรุ่นชอบนิยมกันอย่างนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวเดิมๆนะครับชุดสีเดิมๆครับคันนี้สีสวยมากๆนะครับสีดำแดงนะครับผมกาดหม้อน้ำ H2C นะครับผมดอกยางหน้าเหลือๆเต็มๆนะครับผมผ้าเบรกเหลือๆเต็มๆนะครับ คอท่อเงาๆใสๆนะครับผมคันนี้บอกว่ามันกริปมากๆดูจาก QR code ที่อยู่แครงเครื่องได้เลยนะครับขอบอกว่ากริปจริงๆนะฮะ ชุดสีสวยๆนะครับผม คันนี้จะเป็นท่อเดิมอยู่เลยนะครับรถเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ คันนี้มีท้ายสั้นแต่งมาให้แล้วนะครับผม มีไฟเลี้ยวตาแมวมาให้ด้วยนะครับ ดอกยางเหลือๆเต็มๆนะครับผมบอกว่าเต็มมากๆผ้าเบรกยังเต็มอยู่เลย โซ่สเตอร์นะครับเหลือๆนะครับใช้ได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ ชุดสี detail ฝั่งซ้ายนะครับผมสวยๆนะฮะ เบาะยังสวยอยู่เลยสวยมากเลยนะครับ กันรอยถัง H2C นะครับผมกันรอยฝาถัง H2C นะครับเรามาชมกันดีกว่าคันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับผม คันนี้วิ่งมาเพียง978กิโลเท่านั้นนะครับโอ้โหใหม่กว่านี้ก็ออกศูนย์แล้วครับผมเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับรถ วิ่งแค่900โล เสียงแบบ เงียบๆอย่างนี้ใครอยากได้นะครับผมอย่าลืมติดต่อเข้ามาทางที่ร้าน Terbikeshop นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่เพียง 169,000 บาทเท่านั้นนะครับผมโอ้โหราคานี้กับเลขไมล์อย่าบอกว่า สุดยอดจริงๆนะครับผมนะอย่าลืมเข้ามาชมได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาที่เพจร้านหรือว่าติดต่อเบอร์ได้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าเพจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube กันด้วยนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็จะยืมเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอจบรีวิวเจ้า CBR 500R ปี 2021 คันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ